ชาวภูเก็ตเนี่ยทนไม่ไหวนะโทรแจ้งตำรวจจับชายอุ้มจีวรเหมือนพระนะนะหากินในครับพระภิกษุเดินรับอาหารที่ตลาดสดครับนี่เห็นภาพนี้แล้ว
อืม ค่ะ อืมอืมอืม
ในกลุ่มไลน์สังคมออนไลน์ต่างๆในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตก็มีการแชร์คลิปชายแต่งกายคล้ายภิกษุกำลังเอาจีวรเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าปกตินี่นี่คุณหลักไทยไว้ได้กันงอม
ค่ะ
เหมือนคนทั่วไปนะครับกลางแจ้งบริเวณที่ดินส่วนบุคคลเยื้องที่ทำการไปรษณีย์ภูเก็ต สามแยกถนนมนตรีตัดถนนทะล่างนะครับ โดยไม่สนใจสายตาชาวบ้านที่ขับรถไปเลยเลยนะเปลี่ยนโอ้โหนะ
ต้องเซ็นเซอร์กันเลย
ร้อยจริงตึน นะครับอ่าซึ่งถือเป็นกลางเมืองด้วยโดยคลิปที่มีการแชร์กันตรงคลิปยาวราวสองนาทีว่ามีการใต้แต่หุ้มผ้าจีวรนะทอดออกแล้วก็ใส่ร่วมใส่กางเกงค่าทามทวนแล้วก็เสื้อยืดกับโอ้นี่แปลงร่างโลกครับกันเลยครับน้องยอม
อืม มีแกก็ไม่ แกก็ไม่ยอบไม่อะไรก็คือกลางแจ้งเลยนะคะ
อ่า ชัดเจนเกิน
นั่นแหละพอพลัดพาอะไรเสร็จแล้วค่ะก็ได้กอมยิบสิ่งของบางอย่างที่พื้นนะคะโดยมีถุงพลาสติกสีฟ้าวางอยู่ที่พื้นเจ้าของคลิปเนี่ยก็มีการบรรยายภาพตรงหน้ากันค่ะว่าตรงข้ามไปรษณีย์ในเมืองมีผู้ชายแต่งตัวคล้ายพระมีบาสมีจีวรในทุ่งประมาณเก้าโมงเช้าครับอันนี้คนโพสต์ที่เขาเขียนในพันนี้
ครับ
แล้วก็มีการโพสต์ด้วยว่าเจอกับตัวเองเลยครับเช้านี้วันที่ยี่สิบหกเดือนสองปีหกห้าสามแยกถนนมนตรีมารศาสนาดูมันทำเสียงว่านะก็มีการโทรแจ้งไส้ตรวจว่าที่มาถึงแต่พอไส้ตรวจมาก็ไปเสียแล้วนะคะจากนั้นก็ได้มีการแชร์คลิปแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นจำนวนมากว่าเพื่อนบางเพียงเบาเกลี้ยง
อืม ครับ ปนามเลยครับชายดังกล่าวอ่านะครับนะตำพร้อมก็เร่งแจ้งตำรวจมาจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งในในความระบุว่าพบเป็นชายดังกล่าวแต่งกายคล้ายพระภิกษุเดินอยู่บริเวณตลาดเกษตรถนนอองชิมพายนะครับที่ตลาดเนื้อ
อืม
ของภูเก็ตในช่วงเช้ามืดของทุกวันเบื้องต้นคาดว่าชายดังกล่าวไม่ใช่พระแน่นอนนะครับน้องงอม
ค่ะ
แต่ผันพฤกก็ตามเจ้าหน้าที่ภูเก็ตจะได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงกันต่อไปเออต้องเก็บจับให้ได้นะครับอย่าไปทำที่จังหวัดอื่นที่อื่นแล้ว
อืม มันทั้งนี้แกไม่รู้สติอะไรแกดีมานะแกพัดพรากลางแจ้งพันนี้นะต้องรอตรวจสอบอีกทีหนึ่งแล้ว
โอ้ ไม่รู้พระจริงนะไม่รู้คนดีๆไม่น่าทำแบบนี้เหมือนนะครับแต่ว่าน้องยิ่งอมนะ
นะก็รอตรวจสอบกันต่อไปค่ะ
อ่า